อยู่กันในเกม Crossfire Legends กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้ผมจะเอาปืน KSG กำเนิดอสูรกายกระบอกนี้ไปเล่นกันดีกว่าในคลิปนี้นะก็จัดว่าผมทำการเติมมา10 บาทนะฮะก็ได้มา 5 วันนะก็ damage คือประมาณ 71เลยนะปืนนี้ แต่ว่าอัตราการยิงของมันคือ 25 นะฮะแล้วก็ความแม่นยำคือ 85 อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ละมั้งปืนลูกซองกระบอกนี้นะ เดี๋ยวลองเทียบกับปืนStriker แล้วกันนะนี่นะฮะก็ อัตราการยิงมันจะต่ำกว่าปืน Striker นะเพราะว่ามันต่ำประมาณสัก 3%มั้งเนี่ย25 กับ 29 นะ แล้วก็แต่ว่าความแม่นยำมันดีกว่านะแล้วก็อะไรเนี่ยอันเนี้ยความเสถียรความคล่องตัวนี่ก็ เหมือนจะเท่ากันแต่ว่าความคล่องตัวนี่คือมันดีกว่านะ Jackhammer นี่คือโอ้โห ดีกว่า Jackhammer นะปืน KSG นะ แต่ว่ามันจะมี skin Jackhammer ที่มันเป็นไอเนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์อยู่แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่า status มันเท่าไหร่นะเดี๋ยวคอยแบบรอให้ได้มาก่อนแล้วกัน แล้วก็การยิงก็จะเป็นประมาณนี้นะกดแบบ แค่ทีเดียวฮะนี่กดแบบย้ำๆแล้วก็กดแบบค้างๆก็แบบนี้เลย อัตราการลั่นก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแล้วก็ reload แต่ว่า reload นี่นานหน่อยนะ <laughs> reload โคตรนานเลยว่ะ โอ้โห กว่าจะโหลดเสร็จนะ แล้วก็สับปืนแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับปืน KSG แล้วก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะแล้วก็ไปกันเลย อยู่กันในโหมดโซโล่แล้วฮะมาจัดไป แมตช์นี้เอ้ยโอ้โหมีคนเปิดก่อนแล้วป่ะใครมันเปิดก่อนปะเนี่ยอยู่ไหน เดี๋ยวหาคนก่อนมันต้องมาเล่นแบบใกล้ๆอ่ะปืนเนี้ยเล่นไกลๆไม่ได้อะยิงไกลไม่ได้ลูกซองต้องยิงใกล้ๆลำบากตอนนี้แหละเฮ้ย ด้านหน้าโอ้โห25 damage 15 damage ไกลๆนี่ไงเมื่อกี้คือ81ใช้ได้อยู่นะ52แรงอยู่เฮ้ยสวัสดีได้ มาสิโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันก็ยิงผมไม่โดนดีว่ะ <laughs> เฮ้ยบอทตรงนี้อู้216เข้าตัวปะเนี่ย ถ้าเกิดเข้าหัวมันจะสีแดงอ่ะอันนี้คือน่าจะเข้าตัวเข้าตัวแม่งใกล้ๆโคตรแรงอ่ะ นี่ไง100 กว่าๆเลยอ่ะแม่งอุ้ยแรงเลยนะใกล้ๆแบบวัดได้เลยอ่ะ มาแต่ว่าผมนี่เกือบตายฮะตอนนี้คือแบบเลือดโลมากเลยเฮ้ยมีดนี่สวยเนี่ยมีดโคตรสวยแล้วเป็นเซตไงโอ้โหมันเกิดตรงนี้ด้วย AK วันนี้ต้องบอท70 กว่าๆเย้ยขอสับหน่อยดิเอ้าเฮ้ยทำไมสับไม่ได้อะโอ้มันสับยากนะมีดอันนี้ ว่าถ้าเกิดเป็นไอ้มีดอันนั้นน่ะมันจะสับโดนนะน่ะแต่ว่าตรงนี้คือสับไม่โดนว่ะ หวัดดี นี่ไงล่ะเรียบร้อยบอท ขอแต้มจากบอทก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหา player ฮะ player อยู่ไหน player player ด้านบนปะเนี่ย เหมือนจะด้านบน ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง AK แดง อันนี้ player reload เฮ้ยเหมือนมี bot นี่ไง ด้านล่างเหมือนจะมีคนวิ่งไปฮะ ตรงนี้ไง เฮ้ย โอ้ย ปืนไอ้ปืน AK ดีว่ะ มันอยู่มุมสูงกว่า มันได้เปรียบกว่า ฝั่งนี้เรามีคนไหม เดี๋ยวไปเอาปืน AK ดีกว่าวะหมันไส้ <laughs> หมันไส้วะเฮ้ย อยู่ไหน ด้านบนไม่มีละเอ้ย มี ด้านล่าง ตรงนี้ไงหนึ่งคน ด้านบน ตายไปแล้ว ตรงนี้มีไหม ไม่มีนะเคลียร์ฮะ เหมือนจะมีคนเกิดมาใหม่ ด้านล่าง ด้านบนไงตรงนี้ นี่ไงแอบนี่เป็น player เนี่ย movement แบบนั้น เฮ้ยเป็น AK ดีกว่า อุ้ย15 damage 15 damage โอ้โห ไม่โดนแล้ว ไม่โดนเลย มันหันยาก มันแบบ ตอนผมอัดคลิปอ่ะ มันจะดึง frame rate อ่ะนะ ผมแบบ อยากให้เขาแก้ไขอ่ะ
Double kill.
นี่ไงเรียบร้อย เวลาอัดคลิปอ่ะ จะดึง frame rate ให้เกมนี้ เป็นกันทุกคนเลยนะ พวกสตรีมเมอร์ก็เป็น <laughs> สตรีมเมอร์ใน TikTok ก็เป็นนะ แบบดึง frame rate เกมนี้มันเลยแบบทำให้ frame rate มันไม่อยู่นิ่ง เรียบร้อยไปดิ มุดท่อแล้วนาย ด้านบน ไม่ใช่ด้านล่าง ด้านบนเลย ตรงนี้ปะเนี่ย เอาเอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โหแม่งยืนรอเลยเหรอ เฮ้ยนาย ยืนนิ่งเลย เฮ้ย
Double kill.
มานี่ดิ หมันไส้เหลือเกิน AK นะ นี่ไงปืนสองคู่ไปเลยฮะ
Multi-kill.
ผมชอบไอ้ปืนสองคู่อ่ะ มันยิงดีอ่ะนะฮะ อยากได้ถาวรนะแบบมีมาขายถาวรบ้างว่าแบบมีแจกว่ามีแจกถาวรบ้าง <laughs> อยากให้แบบให้มีกิจกรรมแจกถาวรในปืนสองคู่สักกระบอกหนึ่งอ่ะก็ยังดีนะ
Double kill.
เรียบร้อยเลยชนะฮะ มาโหมดวางบอมแล้วตอนนี้ ของจริงมาละ อาจจะเจอตึงอะเพราะว่าแบบว่าทีมเรามันแบบมันเล่น <laughs> เล่นแบบนั้นน่ะเราก็แบบอาจจะแบกไม่ไหวอะ ดักรอเลยตรงนี้ มีคนมา เสียงวิ่งไป ตรงนู้นละ มันวิ่งไปกลางกันน่ะ นั่นไงเพื่อนเราโดนเลย First Blood ก่อนระดับแรกเพื่อนเรา ใหม่นะนาย ด้านล่าง ตรงนี้เคลียร์ โอ้โห เหลือ2แล้วอะดูดิ เพื่อนเราอะ โหมดธรรมดานี่แบบมันสุดยอดนะ ด้านล่าง โอเค ตรงนี้ไง โอ้โห นี่เรียบร้อย เกือบตายอะ แล้วเพื่อนเราก็ตายไปแล้ว แย่แล้วตาแรก ไหวปะเนี่ย ต้องลองดูว่ะ โหตรงนี้อะไรเนี่ยนอนกันเกลื่อนเลย <laughs> วางบีแน่ๆ แต่ไปบีก่อนนั่นไงวางบีจริงด้วย มันดักผมแล้วฮะตอนนี้ อาจจะเล่นเป็นนะเนี่ยฝั่งนู้น ระเบิดไป นั่นไงเล่นเป็นจริงด้วย อาจไม่ไหวเพราะว่าเลือดผมโลอ่ะโลเกินอ่ะ แม่งมาละ ข้างๆกล่องแอบหลังกล่อง หนึ่งตัว ด้านหลังมันก็มีไง มาดิ เอาจริงแล้วผมนี่ ไม่ค่อยอยากจะจริงจังหรอกนะโหมดธรรมดาเนี่ยแต่ก็มันต้องให้จริงจังจนได้วะ <laughs> อยากจะได้แบบชิวๆบ้างแบบ easy win น่ะแต่ก็ไม่ได้อะเกมนี้ นี่ไง มาอีกสิ มาอีกสิ โมโหแล้ว อาร์เคสิบแล้วตอนนี้บุกไปเลย อีกคนเดียวเองเพื่อน อยู่ไหน ตรงนู้นไง นี่เรียบร้อยโดนไปดินิ่งเลย ไปเพื่อนไป รอบนี้ต้องวินให้ได้ ปาระเบิดไปแล้วเป็นเซตระเบิดอสุรกายกำเนิดอสุรกายนะ จะว่าสวยงามมาก มาอีกไหมที่เดิมตรงเนี้ย เฮ้ยมันเหมือนจะมาอีกเนี่ย ด้านล่างมาอีกแล้วนี่ไงโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมากันเยอะเลย What the มีคนมาโอ้ยสองคนเลยเหรอโอ้โหได้หนึ่งตัวเฮ้ยผมเก็บกี่ตัวนะเก็บสี่อะ เก็บสี่เลยเมื่อกี้เนี่ย สุดยอดเพื่อน A A ไป A ไป A A A หนึ่งคนเองไปเลยไปเลย เกือบเก็บห้านะฮะ เมื่อกี้นี้ เก็บไปสี่ตัวถ้าเกิดผมมีเลือดเยอะนะเก็บห้าไปแล้ว <laughs> แต่เลือดโลไงมันเลยเก็บไม่ได้ฮะ มาอีกไหม อาจจะเข็ดแล้วมั้งฝั่งเขานู้นนะมันบุกมาแบบกันเต็มเลยอะเข็ดแล้วแหละผมว่า มาก็โดนระเบิดดิ เอาเปล่าเอาเปล่าขึ้นมาเลย เรามีเพื่อนเรา cover อยู่ แต่เพื่อนเราอาจจะโดนระเบิดอะตอนนั้นคือโดนระเบิดไปแล้วก็เลือดโลแน่ๆ ไปเลยนายไปเลย เดี๋ยวเราตามหลังให้ <laughs> เราตามหลังเอง อยู่ตรงจุด B กันเหรอ ตรงนี้มีวะเนี่ยด้านล่างก็มีแน่ๆครับ นั่นไงวางบีแล้วเฮ้ยนี่ดักหรอนายดักหรอฮือรู้นะเรารู้ <laughs> มีการดักด้วย สุดยอดไปเลย ระเบิดแฟลชไป บาบก็ให้โอเคเพื่อนนายเข้าไปก่อนได้ปะ <laughs> เข้าไปล่อยโอ้ปลามันระเบิดควันติดตรงนี้อีก ไปเลย อยู่ไหนตรงนี้ปะ โอ้โหโอ้ด้านหลังด้านหลัง เดี๋ยวอ้อมไปยิงก่อน นี่ไงตายเรียบร้อยอีกคนเดียวอ่ะ เฮ้ยเวลาแม่ง พอปะเนี่ย ระเบิดตรงนี้ เอ้าอยู่ตรงนี้นี่หว่าโอ้โหมันนั่งแบบนั่งนิ่งเลยอะ โอ้ถ้าเกิดมันเดินนี่ผมจะได้ยินเสียงเนี่ยแต่มันนั่งแบบนิ่งเลยอะ เวลาก็มันไม่พอว่ะถ้าเกิดจะเช็คมันก็เสียเวลาไปแบบกู้ไม่ทันนะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวเอาใหม่ที่หลังก็ได้คนจะชอบแอบเหรอเดี๋ยวเจอ <laughs> พี่น้องชอบแอบ เดี๋ยวขออ้อมไปก่อนอ้อมไปที่ฐานแม่งเลย เฮ้ยเสียง ตรงนี้ข้างๆมีหนึ่งคนนะเพื่อน นี่ไงนี่ไอคนนี้ปะเนี่ย AK เนี่ย AK แดงเนี่ยที่ชอบแอบเนี่ย นิ่งไปดิอุ้ยหลังมันยิงมา มาไหมมาไหมมา ดักรออยู่มาเลย มีการปาระเบิดเข้ามา มาปะล่ามาปะล่ากล้ามาหรือเปล่า มันไม่มาว่ะ แต่ต้องทำการเดินอ้อมไปแล้วกันนะตอนนี้ อยู่ไหนเอ่ยเพื่อนแอบหรือเปล่า ผมว่าคงแอบอะสภาพนี้แล้ว ผมว่าชัวร์ๆเฮ้ยเสียง ด้านบนปะ เฮ้ยนี่ไง หวัดดีนายจ้าเอตัวเองนิ่งเลย โหมีการแอบด้วย ไปไปไปขึ้นไปเลย ไอ้คนนั้นมันชอบแอบนะ เอาเพื่อนเราก็โดน เป็นการแลกกันหรือเปล่า ไปแต่เราคุ้มกว่าฝั่งเราคุ้มกว่าฮะได้มา2ตัว ดักรอคนขึ้นมาตรงนี้ เพื่อนเรา sniper น่ะ เว้ยก็ไหวอยู่นะเพื่อนเราคือแบบโหดมากอะเล่นโคตรดีเลย ไปเลยพวกนาย ตามตัวหาเลยเนี่ยตามล่ามันอยู่ไหนด้านล่างไม่มีนะเคลียร์ แต่ฟังเสียงก่อนแล้วกันเหมือนจะอยู่จุด B หรือเปล่า ไป B แน่ๆตรงนี้ไม่มีฮะเคลียร์ เอ้ยผมรู้ละ อยู่ตรงนี้ไงนี่ด้านล่างเลย หวัดดีนี่ไง เรียบร้อยโอ้ย อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วผมฆ่าไป 13 คิวอะลูกซอง KSG กำเนิดอสูรกายนะฆ่าไปโคตรเยอะเลย 13 คิวนะตาย 4 ช่วยเหลือ 1 มาต่อสักหนึ่งเกมแล้วกันนะก็จัดไปแบบยาวๆแล้วกันคลิปนี้คือสัก 25 นาทีก็พอแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปลงช้าตัดต่อช้านะ ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยผมว่ามีคนว่ะ มีคนแน่ๆเลยว่ะสภาพนี้ เนี่ยเสียงใครวิ่ง หรือว่าเสียงเพื่อนผมวะเนี่ย ไอเสียงเพื่อนวิ่งนี่หว่าหรือว่าเสียงศัตรูไม่ใช่ เนี่ยไอคนด้านหน้าเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันมีคนอยู่ข้างๆตรงเนี้ย โหผมไม่กล้าเสี่ยงอะลูกซองคือเล่นไกลๆไม่ได้ เผื่อมันอยู่ไกลๆต้องแบบรอใกล้ๆใครปาระเบิดไฟเพื่อนเราปาระเบิดไฟขึ้นมา เสียงวิ่ง คงจะไม่ใช่เพื่อนนะตรงนี้ นี่ไง เฮ้ยไม่โดนโอ้โหยิงลมคมมากเลยยิงใส่กำแพง reload ก่อนเร็วๆ reload ช้าข้อเสียของปืน KG กว่าจะ reload ได้ <laughs> ช้ามากยัดทีละนัดแต่ ไปเลยเพื่อนตรงนี้เคลียร์ไม่มีคนวางระเบิดเลย วางเลยนั่นแหละสวยเพื่อนวาง แล้วก็ดักรอเลยสภาพนี้ เรา win แน่ๆเพราะว่า เรามี3คนแต่ก็ไม่แน่เพราะเพื่อนเราแม่งชอบโดน kill กันแบบเยอะนะ แบบเก็บ1เก็บ2อย่างเงี้ยมันอาจจะโดนก็ได้นะเพื่อนเรา ต้องระวังไว้ก่อนอะ โหเพื่อนเรานี่วิ่งเสียงดังเลยอะ นายกดแบบกดเดินเป็นไหมเนี่ย <laughs> เอาแล้วเราตายนะเพื่อนเรา ไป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  เฮ้ยมีดแต่นี้มันมีท่าสับอื่นด้วยนี่หว่าเท่ดีว่ะแต่มันไปฟันเขายากนะ <laughs> มีดนี่คือฟันยากอยู่นะ ผมไม่ฟันแล้วกันนะผมจะใช้ลูกซองยิงอย่างเดียวไง เดี๋ยวแม่งไป <laughs> แต่ผมแบบเล่นแจกอีกนะ เหมือนจะไปบีกันซะส่วนใหญ่นะฝั่งกันน่ะ แต่ก็ ต้องเช็คอะ ด้านล่างหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีด้านล่างก็มีฮะมีเพื่อนเราตายอยู่ วิ่งมาไหมตรงนี้ เฮ้ย มันเห็นปะเนี่ย <laughs> มันเห็นไหมวะ มันมาละเฮ้ยเอ้ามันไม่มานี่มันไปบีนี่หว่า อ๋อมันไม่เห็นผมเว้ยไอคนเนี้ยนั่นไงวิ่งไปดูละ เฮ้ยแต่ว่าด้านบนมีคนนะเนี่ย ช่างมันแล้วกันเอาไอ้คนนี้ ยิงไกลๆมันจะเสี่ยงไงนี่ต้องยิงใกล้ๆแบบนี้นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคืออยู่ไหน มันต้องวิ่งอ้อมมาอีกคนหนึ่งอะเพราะว่ามันไปตรง A มันต้องมาทางนี้แน่ๆ ถ้า <laughs> เกิดมันมาทางนี้มันก็โดนอะ ถ้าเกิดไปทางนั้นก็โดนเหมือนกันนะไปทางเพื่อนเราสองคนเลยนะ โอกาสรอดยากอยู่นะนายมาฝั่งนี้ดีกว่า มาฝั่งนี้เถอะ ฝั่งนั้นคือมันรอดยาก เอาเราไปโดนเก็บเลยฝั่งนู้น <laughs> เรียบร้อยมี2คนเนี่ยฝั่งนู้นแหละ มา เดี๋ยวทำการแชะสักหนึ่งทีนะเป็นการถ่ายรูป ไปเอดีกว่าไปเอดีกว่า ต้องการคนช่วย A สักหนึ่งคนก็ได้นะเพื่อนเราเหงา จุด A เนี่ย ไอ้ฝั่งกันคือมันไม่ค่อยมากันจุดนี้เว้ย มันไป B กันส่วนใหญ่เนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเหมือน มี เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นหัวแล้ว หวัดดีโอ้โหยิงเข้าไป15 damage ไกลๆคือ15 damage แต่มันก็ยืนนิ่งนะไปเลย <laughs> มันเป็นเลงใครตรงนู้นน่ะ นี่ระเบิดมาเลยเอาปลาติดเสาอีก ใครเป็นคนถือระเบิด ตรงนี้หนึ่งคนตรงนี้หนึ่งคนใครถือระเบิดเนี่ยเพื่อนเราอะ โหปืนคิดเหรอเนี่ยปืนคิดแจกอะ <laughs> ไอ้ปืนแบบที่เล่นจิตรกรรมเค้กอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แต่มันยิงเบาเนี่ยปืนตระกูล SMG ในเกมนี้มันยิงเบามันยิงรัวแต่ก็เล่นยากกว่า มันวัดไม่ค่อยได้อะนะปืนพวกตระกูล SMG มาเกมที่4ฮะ แชะไปสักหนึ่งทีแล้วกันแล้วก็วิ่งไปเลย ไปที่ A เหมือนเคยนะ ตัวไปฮึบแล้วก็โอ้โหระเบิดไฟเพื่อนเรา มันปาติดตรงนี้เพื่อนมันไม่ถึงอะระเบิดไฟของนายอะ จุด A มักจะไม่ค่อยมีคนมาดักแล้วเนี่ย ชอบไป B กันนะฝั่งกันนั่นน่ะ ฝั่งกันชอบไป B กันนะ เนี่ยตรงนี้คือโล่งเลยเอาพลโดนยิงตายอะ ตรงประตูเลยมีอยู่ นี่ไงตายหนึ่งตัวอีกหนึ่งคนเฮ้ยยืนทำอะไรยืนนิ่งเลยถือระเบิดซะนิ่งเลยนายอ่ะ ถือกำระเบิดแบบแน่นเลยนะ อีกคนเดียว อีกคนเดียวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีคนไลค์นะ ใครไลค์ให้เนี่ย ไปเพื่อนไปวางระเบิดที่ไปเดินอะไรเล่า ไปเดินไปเดินมา ไม่มัววางนั่นเนี่ยเรียบร้อยโอเคเพื่อนเราคิวได้เอ้คนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมานะ โอ้โคตรเซ็ง มาเกมที่5เกมสุดท้ายหรือเปล่าฮะแมตช์นี้ ไปที่เดิมเลย มีคนดักไหม ระเบิดไปก่อน โอ้ยปืนลั่นปืนลั่นอย่าเพิ่งลั่นตอนนี้ <laughs> เพื่อนเราโดนแล้วตรงกลางมีสกาเหรอวะอุสกา double kill เลย วิสกานี่อันตรายเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นเป็นมีคนกระโดดขึ้นมาตรงนี้หวัดดี นิ่งไปดิ โดดมาทำไมเสียงโคตรดังเลยโดดมาเนี่ย แต่ว่าเหมือนจะมีคนวิ่งข้างๆไม่กล้าออกไปเลยว่ะเพราะว่าผมเป็นลูกซองมันต้องแบบใกล้ๆจริงๆอ่ะถึงจะแบบ วัดได้สบายๆลูกซอง แต่อันนี้คือน่าจะไม่สบายอ่ะผมว่าอ้อมดีกว่า อ้อมมาทางนี้ฮะ เฮ้ยใคร reload ข้างๆมีคน ตรงนี้มีคน นี่ไง อุ้ย นิ่งเลยมีการแอบอ่ะนายฮือเรารู้นะแอบตรงนี้ มันไม่เนียนหรอก reload แต่เสียงดังแล้วกัน เราฟังเสียงนะแต่ว่าคนในเกมนี้ เป็นแบบเป็นบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่หูฟังนะแบบ <laughs> เล่นแบบปิดเสียงอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันอินดี้เกินไปแล้ว โอเคเพลวางมาแล้วอีกหนึ่งคนเองระเบิดดัก ให้ในการเผื่อข้างในตรงท่อมันจะมีตรงนั้นไอ้ตรงบันไดอ่ะ มีแอบป่ะเนี่ย อาจจะแอบอะ หรือเปล่าหรือว่ายืนนิ่งวะฝั่งนั้น มันชอบแบบมา AFK กันนะ ในโหมด ธรรมดาเนี่ยโหมด rank ก็มีแต่ว่านานๆทีจะเจอนะ ผมอยู่ rank Master นี่คือ rank Master 2นี่คือไม่ค่อยเจอคนยืนนิ่งหรอกนะฮะมีแต่เจอแต่คนแบบเล่นแบบ <laughs> รู้ๆกันอยู่ว่าเกมนี้ใน rank ถ้าเกิดไม่มีทีมก็จบเหนะฮะเล่นยากถ้าเกิดไปโซโล่คนเดียวใน rank คือเล่นยากมากอะเกมนี้ เรียบร้อยชนะ ตอนนี้เคยได้มา8ตัวนะแล้วก็ตาย0นะตอนนี้คือผมไม่ตายเลยเพื่อนเราเป็น legend เนี่ยมาเป็น elite legend นะกับมีแพลตินัมด้วยทำไม legend ฆ่าแค่5ตัวเองอ่ะ <laughs> ฆ่าน้อยเหลือเกิน โอเคฮะก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย